กูขุดหาเพชรตรงนี้แหละ
เจอแล้วบอกด้วย
นี่กูต้องเอาไอ้เขาใหม่อีก
แอดเขาใหม่อีกแล้วเหรอ
แล้ว มาละ เข้ามาละ
เอาด้วย
The Boys นี่ไง The Boys
มีข้าวไหม ขอข้าวหน่อย ขอ เฮ้ย โปเตโต้ เฮ้ย
กูกูมีข้าวยี่สิบหกอัน
โปเตโต้ อ๋อ อี
ทำขนมปังดีกว่าโลก ไป
ไม่เอาคุกกี้ เอาคุกกี้
ไป
คุกกี้คุ้มกว่า อะไรเหรอ
ขนมปัง
อ๋อ คุกกับจีจี
เหี้ย
กี้ อ๋อ อ๋อ ไอคิวมีธนูปักหัวด้วยแหละ ไม่ใช่หัวติไหล
โลดึงออกจากหัวให้กูเลย
ไหล่ข้างขวา ไอคิว เดี๋ยวดึงให้ไอคิว หันมานี่ ทำไมล่ะไอคิว ไม่อยากเอาออกเหรอ <laughs> ทำไม ออก <laughs> เย้ ไอคิว นี่เราเล่นมากี่ part แล้วเนี่ย กี่ กี่ตอนแล้ว เรายังไม่ตายสักรอบเลย เป็นไงเก่งไหมล่ะ
ใช่ เก่ง
ดูสิคิว ถ้าไม่รู้อ่ะ
กูเก่ง
ขี้เกียจหาไม่เอาขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เข้าบ้านทำไม อ๋อ ลืมไปอย่าไปเอาหินนี่หว่า
เอ้ยขอดีหน่อย
ไม่มีไปเอาที่บ้านก่อน เออ ใช่คิวมีหินไหม
ไปโลไปขุด
ขอหน่อย
ไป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 ขุดเพชรเถอะ
ย่ำ แป๊บนึงทำบันไดก่อน <laughs> หินหกอัน เอามาทำไมวะ
ไป วาย วายสิบเจ็ด
อ๋อ
โอ้
ไอคิว
โอ้ อันนี้วายสิบ
คิวไอคิว
เจ็ด เจ็ด
แป๊บนึงนะ มันไม่ปลอดภัยเลย แป๊บนึง เพชร อ๋อ เราจะต้องขุดที่คิดว่ามันจะมีเพชรใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ขุดเป็นชั้นอ๋อเหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวไปขุดเหล็กก่อนแป๊บนึง
ดูหน้าตาสนุก
ช่วงนี้มือลั่นบ่อยมากเลย ทำเมล็ดโกโก้ หกสิบสี่ อันกลายเป็นผงสีน้ำตาลไปแล้ว ขุดตรงไหนขุดตรงไหน
ลบลบ ไม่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 
ขุดไหน ขุดไหน
ไม่ ไม่ไม่
นี่เหรอ กดอะไรนะ
เฮ้ย
เอฟ สาม จี โอเค ท่านแน่ อ๋อ นี่ไง โอ้ นี่เหล็ก โอ้ เจอเหล็ก อ่าฮะ อ่ะ ของเต็ม อืม ทิ้งอะไรดี โอ้ ว้าว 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 ว้าว
อะไร creeper เหรอ
ไม่ใช่ ไม่เห็นเจอเพชรเลย
โอ้เจอเหล็ก เหล็กเต็มเลย
กินมันสิ
โอ้โหเหล็กเยอะเลย ได้มาสิบ สิบสี่อัน
เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น
โล
อ้าว
ถ้าเราไม่เจอเพชรเราต้องใช้ห้ามไม่ตายแล้ว
ทำไมเรียกต้นกล้าเหรอ
ใช่แห้งแหม่มไหม
แมป แมปไปโหลดมองอะไรไม่เห็นเลย เก็บ redstone รัวๆ ไม่รู้เอาไปทำอะไร แต่ก็เก็บไว้ก่อน
อยู่ไวสิโม กูก็ยังไม่เจอ แล้วไวเท่าไหร่อ่ะ ผมจะเจอเพชรอ่ะ
ไม่รู้ถามพี่คิว
สิบห้าลบห้า
ใช่แล้วสิบห้าลบห้า ฮะ
นะ
ฮะ สิบห้าลบห้า
นะ ก็ได้สิบ ห้าถึงสิบห้า อ้าวเหรอ
ไม่เห็นเจอเพชรเลย ช้างนี้ไม่มีเหรอ หรือว่ามันอยู่ที่ลาวา ตรงนี้ไม่มีคิว กลับ
เจอ creeper creeper
มันไม่กัดหรอกนะ
เอ้ย
มีท็อตไหม ท็อต ท็อตท็อตหน่อย
กูมีแต่มึงต้องหา
เอ้ยไม่ใช่ขอ เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด อะไรนะ อา อาที่ขุด
โอ้ตรงตรงที่กูเจอ งัดออกมากู กูเจอเหล็กเต็มเลยแล้วก็ creeper ด้วย
โอ้ ลองหา ไหม
อี มีกาเวลอีก
กาแวว
กาเวล
ไม่เจอเพชรเลย ทำไมนะ
โลกกูเจอละ
อะไรเหรอ
หิน
เจอ เจออะไรนะ
เจอหิน
โอ้
โลกกูไม่เจอสักทีอ่ะเฮ้ยละ กูขุดหลายรอบแล้ว
อยู่วายที่เท่าไหร่ล่ะ
กูอยู่ว่ากูอยู่ชั้นที่ มึงสองสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ย
เมื่อไหร่จะเจอเพชร โอ้
เจอถ่าน ถ่าน
เจอลาวา
ทอง
ใช่ มันคือทองที่คิว
ไม่มีเพชร เออ
อยากให้หนึ่งจุดสิบเจ็ดมันอัพมันออกแล้วอ่ะ อยากเล่น เอ้ย
เฮ้ย
เจอนี่ด้วย มานี่สิ
เจออะไร เจออะไร
นี่นี่ เหมือนถ้ำเลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขึ้นมา
โลกมึงอยู่ไว้ไหนมึงดูหน่อย
วายสิบเอ็ด
ร้อยสิบเอ็ด
คืออะไรเหรอ มันคืออะไร โอ้
ไหนโลกมึงอยู่ไหน
อะไรคือรอยแยกใต้น้ำเหรอ
โลก
ขึ้นไปวายข้างบนดีกว่า ไปวายสิบเอ็ดดีกว่า อ๋อของ เกลือ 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 เอาไม้สติ๊กไปด้วย เกลือ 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 ไม้เต็มเลย เกลือ เกลือ คุกกี้ ไม้ เกลือ แตงโม เกลือ เกลือ
แตงโมไม่เกลือนะเว้ย
เกลือ
ไม่เกลือ
อะไรยังไม่ได้เอาแตงโมใส่เลย
เออเอานี่มาด้วยเอาใย
เอานี่เอานี่ไปทำไมอ่ะ เอาปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ
กูเอา กูจะเอาไปครับหนู
นู
ฮนู
โอเค นู
ฮนู
นู
นู
ทำที่ขุดมีเกลือเต็มเลยตอนนี้เนี่ย
หนู
หนู ไปวายสิบสองก็ได้แล้วมั้ง
กูขุดหาเพชรตรงนี้แหละ
เจอแล้วบอกด้วย
เจอแล้ว กูโดนไป
อ่า ทำที่ขุดเพชรเอ้ยมีกี่ก้อน
เปล่าโล แปด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิกูหาหาอีก
หาทำไมล่ะมีตั้งแปดก้อน
หาอีกดิ โอเคเดี๋ยวเอาไว้ให้แป๊บนึง เปล่าโลกการพยายามขุดที่เดิมอ่ะเห็นไหม
อ่าที่เดิม
ที่เดิม
ลาวา
มึงขุดหลายรูอ่ะโลมึงขุดหลายรูอ่ะมึงไม่เจออ่ะ
ใช่มันไม่เจอ จะเอาที่ขุดเพชรไปขุด obsidian แล้วก็เข้าไปเลย ทำที่ขุดพี่คิวทำแล้วใช่ไหมโอเคใช่ทำแล้ว ตามพี่คิวไป เอ๊ะ
ในบุกิจทีม อะไรโล
ไม่มีอะไรหรอก
โลมันเป็นบ่อเราอ่ะน่าจะมีเพชรอยู่อ่ะ
ขุดไปเลยถ้าไม่โดนลาวา
กูเจอลาบ่อลาวามันต้องมีอะไรสักอย่าง แน่
มันต้องมีลาวาแน่ๆ
แน่เลย ใช่มันต้องมีลาวาแน่
ใช่มันมันใช่ลาวา
ๆไปสร้างที่บ้านไป สร้างที่บ้านเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคสิบเหรอ
ในช็อตก่อนหรือว่าในห้อง
อะไรดีกว่ากันล่ะ
เออเออเออเอ็นชาร์จ
จะทำอะไรก่อนดี
เอ็นชาร์จ
เอนแซนโอเค